ญี่ปุ่นชมศุภชัยใจเด็ด มหัศจรรย์กองหน้าไทย บุรีรัมย์กลับมาโหด แมตช์ชนะประจวบรายได้แตะ 11 ล้าน ด้านชลบุรีแรงจัดชนะ 5 นัดติดปีนี้มาดี แต่เสียดายอย่างหนึ่ง สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยก่อนเข้าสู่เนื้อหารายการขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาทางด้านสายตาตาไม่สู้แสง ตาพร่ามัวมองไม่ชัดต้อลมต้อกระจก เล่นโทรศัพท์มือถืออยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยสามารถรับประทานดีสตาร์ได้ทุกวันเลยนะครับวันละ2แคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นเดือนตุลาคมซื้อ 1 กล่อง 600 บาท ซื้อ 2 กล่อง 1,200 บาทแถมฟรี 1 กล่อง และซื้อ 4 กล่อง 2,400 บาท แถมฟรีทันที 3 กล่อง สั่งซื้อได้ที่ call center เพชรอดิศร 0894181818 หรือทาง LINE @pas18 นะครับ รวมไปถึงใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์สะดวกแถมอร่อย อันนี้ตอบโจทย์อย่างมากสำหรับเกรนเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น มีประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม 5 กรัมเพียงแค่ 70 แคลเท่านั้น มี 2 รสชาติให้เลือก รสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่ 12 บาท ซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขา นอกจากนี้พิเศษสุดๆ ยังมีของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่เป็นหมอนรองคอพิกล้อง และแก้วน้องสุด cute รับฟรีไปเลยนะครับ เพียงซื้อสินค้าเกรนเน่ครบ 300 บาทนำใบเสร็จมาแลกได้ทางเพจเกรนเน่คลิปนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ ในคลิปนี้นะครับมาเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลไทยลีกเกมวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมากันหน่อย ได้นั่งดูเต็มๆ 2 คู่ด้วยกัน ไปเริ่มที่คู่แรกที่นั่งดูครบ 90 นาทีก่อนเลยนะครับ ก็คือคู่ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดช้างอารีนารับการมาเยือนของ PT ประจวบนะครับ ซึ่งเกมนี้ต้องบอกว่ากระแสที่จังหวัดบุรีรัมย์คึกคักอย่างมาก เพราะเขาจัดงาน MotoGP แล้วก็มีฟุตบอลแข่งด้วยนะครับทำให้คนไปดูรถแข่งเนี่ยก็ได้ดูฟุตบอลไปในตัวทำให้มีคนเนี่ยมาเข้าชมเกมนี้เนี่ยประมาณ 14,000 กว่าคนด้วยกันนะครับ แต่เสียดายอย่างเดียวเกมเนี่ยฝนตกค่อนข้างหนักไปหน่อย ซึ่งตกตั้งแต่กลางวันจนถึงดึกเลยนะครับโหตกมาที่สนามช้างอารีนาที่ว่าระบายน้ำดีๆเนี่ยแต่ฝนตกหนักจริงๆ ก็ทำให้มีน้ำขังเวลาลงแข่งนะครับ ก็มีบางจุด แต่ก็ถือว่าลงแข่งได้แต่ต้องยอมรับนะครับ ด้วยสภาพสนามด้วยสภาพฝนที่มันตกหนักจริงๆเนี่ยพอน้ำขังเยอะๆเนี่ยเรื่องของรูปเกม รูปแบบการเล่นของทั้ง2ทีมเนี่ยมันก็เลยเห็นไม่ชัด แต่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องยอมรับว่าสิ่งที่เหนือกว่าพีทีประจวบคือเรื่องของความเฉียบคมนะครับ พวกเขาเนี่ยมีโอกาสและจบสกอร์ได้เลย 3 ประตูที่ได้เนี่ยยิงคมหมดเลยนะครับ ทั้งศุภชัยใจเด็ด 2 ประตูประตูแรกเนี่ยประสานงานกันสวยนะครับ สุพนัทตบศุภชัยยิง โกลันเขาสิทธิ์ก็ยิงดี และศุภชัยก็มาปิดสกอร์ 3-1 นะครับ ก็ถือว่าเป็น 3 แต้มสำคัญของบุรีรัมย์ทำให้พวกเขาเนี่ยขยับไปมีคะแนนเพิ่มเป็น 17 คะแนนจากการลงสนาม 7 นัด รั้งรองจ่าฝูงฟุตบอลไทยลีกกลับมาอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งครั้งสำหรับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากสะดุดเสมอไป2เกมล่าสุดก็กลับมาเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนบอลบุรีรัมย์น่าจะมีความสุขนะครับโดยเฉพาะในส่วนของฟอร์มการเล่นนักเตะไทยนะศุภชัยใจเด็ดยังคงพึ่งพาได้เสมอนะครับเวลาเล่นอยู่กับบุรีรัมย์เนี่ยศุภชัยเรียกได้ว่าเฉียบคมอย่างมากต้องยอมรับนะครับว่ามาซาทาดะอิชิเฮดโค้ชของบุรีรัมย์เนี่ยจับศุภชัยใจเด็ดติวเข้มแล้วก็เรียกได้ว่าสไตล์การเล่นของบุรีรัมย์เนี่ยก็ ทำให้ศุภชัยใจเด็ดแจ้งเกิดแบบเต็มที่กับระบบ 4-4-2 นะครับเล่นคู่กับดุมบูย่าหรือโจนาธานโบลิงกี้เนี่ยศุภชัยเล่นได้หมดก็พูดตรงๆว่าตอนนี้ศุภชัยใจเด็ดเนี่ยคือศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของบุรีรัมย์ไปแล้วนะครับส่วนต่างชาติเนี่ยสลับกัน ดุมบูย่ามีความแข็งแกร่งโบลิงกี้วิ่งไล่เพชรให้แต่ที่จะขาดไม่ได้คือศุภชัยณตอนนี้สำหรับบุรีรัมย์นะครับหลังจบเกมเฮดโค้ชญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะอิชิอิออกมาชื่นชมศุภชัยใจเด็ดสุดๆที่ทำ2ประตูในเกมนี้นะครับ อิชิพูดเลยว่าศุภชัยเนี่ยเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์มากสำหรับศูนย์หน้าไทยสำหรับในสายตาเขาเองเขาพูดแบบนั้นเสมอเมื่อต้องพูดถึงศุภชัยด้วยผลงานด้วยจังหวะการยิงด้วยความฟิตต่างๆศุภชัยเก่งมากและก็แสดงเห็นทุกคนแล้วว่าศุภชัยใจเด็ดเป็นศูนย์หน้าที่ท็อปอย่างมากในฟุตบอลไทยลีกปีนี้ต้องยอมรับว่าผลงานของศุภชัยใจเด็ดก็ลุ้นคว้าดาวซัลโวไทยลีกได้เลยนะครับอันนี้ประมาณนี้นะบทสัมภาษณ์ของอิชิหลังจบเกมที่พูดถึงศุภชัย ก็เห็นแบบนี้ก็อุ่นใจเพราะว่าทีมชาติไทยเราได้มีตัวเลือกมากขึ้น และผมว่าศุภชัยใจเด็ดยิ่งโตขึ้นยิ่งเก่งขึ้นและกันฟอร์มของน้องเขาอ่ะพัฒนาอยู่ตลอดก็หวังว่าเขาจะรักษามาตรฐานที่ดีแบบนี้ต่อเนื่องผมเชื่อว่าอนาคตข้างหน้าได้ไปเล่นฟุตบอลต่างประเทศแน่นอนผมเคยคุยกับโค้ชธงโค้ชธงบอกว่าศุภชัยใจเด็ดนี่แหละคือกองหน้าที่สามารถเล่นเจลีกได้เพราะเขา pressing ได้มีความฟิตถึงแถมยิงประตูและเคลื่อนที่ดีเป็นสไตล์ที่ญี่ปุ่นมองหาผมเคยคุยกับโค้ชมาแล้วนะครับอ่ะผมว่าศุภชัยใจเด็ดดูดีเลยแฟนบอลบุรีรัมย์ก็มีความสุขกับฟอร์มของศุภชัยนะตอนนี้อีกหนึ่งคนที่ผมดูแล้วทรงดีมากนะนพพลละครพล เซฟกระจุยเลยในช่วงครึ่งหลังนะครับเอาจริงๆบุรีรัมย์ครึ่งหลังเนี่ยก็เกือบโดนเหมือนกันแต่นพพลละครพลเนี่ยพุ่งเซฟกระจุยกระจายเลยเด็กคนนี้น่าจะมาแทนที่ของศิวรักษ์เทศสูงเนินได้นะครับทางฝั่งของอีชิก็บอกเลยนะครับว่านพพลละครพลเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีในทุกเกมที่ลงสนามซึ่งเขาพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆจากการฝึกซ้อมและลงแข่งขันและเขามองว่านพพลละครพลตอนนี้ไม่แตกต่างกับศิวรักษ์เทศสูงเนินเลยสามารถเป็นตัวจริงได้แล้วนี่ครับอันนี้คำพูดของอิชิอินะครับขณะที่อิชิก็พูดถึงเกมนี้ด้วยเขายอมรับว่าด้วยฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้เกมทั้งสองทีม เล่นค่อนข้างลำบากเพราะว่าสภาพสนามอย่างทุกคนเห็นเพราะฝนตกลงมาหนักจริงๆแต่ก็แน่นอนทีมก็ใช้สถานการณ์แบบนี้ได้เป็นประโยชน์สามารถเก็บชนะเก็บ3แต้มต่อหน้าแฟนบอลได้ก็ถือว่ามีความสุขนัดต่อไปเจอกับลำพูนต้องลงเล่นในวันศุกร์ก็ถือว่าโปรแกรมค่อนข้างถี่แต่ก็เชื่อมั่นว่าทีมจะมีการเตรียมความพร้อมที่ดีแน่นอนพร้อมเจอกับทุกสถานการณ์และมั่นใจว่าทีมจะเก็บ3แต้มได้ในเกมนี้นะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของอิชิอิดูแล้วบุรีรัมย์ผมว่ามีโอกาสเก็บ3แต้มได้ต่อเนื่องนะคือเขาก็เป็นทีมที่ปีนี้เกมรุกดีนะบุรีรัมย์ เขาเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดในไทยลีกปีนี้แต่เกมรับก็มีปัญหาแต่สุดท้ายมันทดแทนด้วยประตูที่ยิงได้มากกว่าคู่ต่อสู้ไงคือเกมรุกไว้ใจได้นะครับบอลจากเท้าพี่อุ้มเคาสิทธิ์สุพนัทแฟรงคัสตาเยด้าเนี่ยมันมีมิติหมดแล้วก็มีหน้าเป้าที่จบคมๆอย่างศุภชัยใจเด็ดมีความแข็งแรงของดุมบูย่าเข้ามาช่วยเนี่ยผมว่าเกมรุกน่ากลัวแต่เกมรับก็เป็นปัญหาแต่ผมมองว่าเกมรุกอ่ะมันทดแทนได้ดีจริงๆปีนี้สำหรับทัพปราสาทสายฟ้านะครับและที่สำคัญโอ้โหบุรีรัมย์มีการเปิดเผยว่าเกมที่พวกเขาชนะพีทีประจวบเนี่ย มีแฟนบอลเข้าชม 14,000 กว่าท่านใช่ไหม ค่าบัตรผ่านประตูเนี่ยขายได้ 551,270 บาท แต่สิ่งที่น่าอึ้งก็คือสินค้าที่ระลึกนะครับวันนี้บุรีรัมย์ ขายไปได้ทั้งสิ้นนะในเกมเจอกับประจวบ 11,181,000 บาทซึ่งรวมแล้วเกมนี้รายได้ที่บุรีรัมย์สามารถแบบว่าเก็บมาได้เนี่ย 11,732,917 บาทมากกว่ารางวัลฟุตบอลไทยลีกอีกนะครับคือสินค้าที่ระลึกเนี่ยที่บุรีรัมย์เขาขายดีคือเพราะว่าเวลาคนไปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย จะซื้อของกลับมาฝากเนี่ยเสื้อบุรีรัมย์คือสินค้านั้นครับคุณผู้ชมอย่างเราไปชลบุรีเนี่ยเราต้องซื้อข้าวหลามหนองมนใช่ไหมที่เป็นของขึ้นชื่อเราไปอยุธยาเนี่ยต้องซื้อสายไหม แต่เราไปบุรีรัมย์เนี่ยเราต้องซื้อเสื้อบุรีรัมย์อ่ะมันเป็นสินค้าของฝากประจำบุรีรัมย์ไปแล้วไม่แปลกใจเลยว่าที่เขาจะขายของที่ระลึกได้ขนาดนี้เพราะเขามีโมโต GP ด้วยทำให้จังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้คึกคักนะครับแล้วก็แฟน พวกที่ชอบรถแข่งหรือชอบดูบอลเนี่ยไปที่นู่นเนี่ยเขาซื้อเสื้อบุรีรัมย์กลับมาฝาก คนที่เขารักอยู่ตลอดก็เลยขายได้เยอะนะครับก็ถือว่าเป็นมูลค่าที่มหาศาลอย่างมากอ่ะผ่านไปแล้วบุรีรัมย์ก็ยังคงแข็งแกร่งไปพูดถึงทีมจ่าฝูงที่ฟอร์มโคตรดีกันหน่อยสำหรับทัพฉลามชลชลบุรี FC นะครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะหนองบัวพิชยะนะไปด้วยสกอร์2-1 เกมนี้ชานรงค์พรหมศรีแก้วยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็มาได้ประตูอีกหนึ่งลูกจากดานิโลเป็นประตูชัยนะครับเอาจริงๆชลบุรี FC ก่อนขึ้นนำอ่ะเล่นดีแล้วพอขึ้นนำเสร็จปุ๊บเหมือนไปเฉื่อยนะครับไปโดนหนองบัวโอ้โหเปิดเกมลุกใส่ แต่ด้วยความที่ชลบุรีปีนี้เขาเก๋าขึ้นกว่าปีที่แล้วเห็นได้ชัดนักเตะหลายๆคนไม่ตื่นแล้วอ่ะโดยเฉพาะนักเตะต่างชาติที่ดึงมาเนี่ยตอบโจทย์นะครับดานิโลอามาดูแบบเนี้ยช่วยได้แล้วก็นักเตะไทยเนี่ยฉัตรมงคลชาญณรงค์พรหมศรีแก้วกฤษดากาแมนเก๋าเฉลิมพงษ์เกิดแก้วกับสุมัญญาปุริสารนี่คือการซื้อแห่งฤดูกาลได้เลยนะผมว่า2คนนี้เข้ามาทำให้ชลบุรีอ่ะมีความเก๋าที่พอจะลุ้นแชมป์สนุกเหมือนกันเนี่ยและการที่ชนะ5นัดติดเนี่ยต้องชื่นชมว่าโค้ชเตี้ยทำทีมได้ดีจริงๆชลบุรีปีนี้ผมบอกเลยหวังได้และที่สำคัญนะครับ กระแสแฟนบอลที่ชลบุรี FC ตอนนี้กลับมาคึกคักในรอบแบบหลายปีมากคึกคักแบบแฟนบอลพร้อมเข้าไปเชียร์ที่สนามคือเพราะว่าผลงานเนี่ยมันดีจริงๆนะครับการเป็นจ่าฝูงได้ผมบอกเลยไม่ใช่การฟลุกนี่คือการทำงานอย่างหนักของโค้ชเตี้ยและนักเตะชลบุรี FC ตอนนี้เด็กชลบุรีทุกคนกล้าเล่นกล้าลุยขณะที่โค้ชเตี้ยก็พร้อม support ทีมถึงแม้ว่าเกมกับหนองบัวรูปแบบการเล่นเนี่ยอาจจะติดติดขัดขัดนิดนึงแต่สุดท้ายเจอหนองบัวยากนะครับเพราะหนองบัวเอาจริงๆปีนี้เขาอยู่อันดับสุดท้ายก็จริงแต่ถ้าดูชื่อชั้นผู้เล่นเขาก็ไม่เป็นรองทีมไหนแต่ต้องยอมแล้วว่าชลบุรี FC ปีนี้ดีจริงๆนะครับก็ชนะไปเก็บ3แต้มนำเป็นจ่าฝูงหล่อๆเลยแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับชลบุรี FC คือเรื่องของอาการบาดเจ็บนักเตะหลายๆคนที่กำลังเล่นดีล่าสุดก็เจ็บไปไม่รู้ว่าเจ็บนานหรือเปล่าแต่หนึ่งคนที่เจ็บหนักและต้องพักยาวเป็นที่เรียบร้อยคือแบ็คขวาดาวรุ่งอย่างสุขสันต์บุญตาเล่นโคตรดีแต่เกมล่าสุดนะครับเจอเข้าบอลหนักแล้วก็เจ็บเล่นต่อไม่ไหวต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยแล้วก็ล่าสุดทีมแพทย์ประจำสโมสรออกมาเปิดเผยว่าสุขสันต์บุญตานะครับเจ็บบริเวณเอ็นไขว้หลังเข่าขวาฉีกขาดต้องพักอย่างน้อย 6-8 เดือนด้วยกันเสียหายเหมือนกันคุณศศิษย์บอกเลยว่าโอ้โหการที่ขาดสุขสันต์บุญตาไปก็งานเข้าเพราะเขาเป็นแบ็คขวาที่เล่นได้ดีและเป็นตัวหลักอย่างมากก็ให้กำลังใจสุขสันต์บุญตาได้โหเด็กกำลังอนาคตสดใสเจ็บแบบนี้ก็ดูกันว่าเขาจะกลับมาได้หรือเปล่าแต่ก็รอดูว่าใครจะมาเล่นแบ็คขวาแทนแล้วกันนะครับก็ถือว่าน่าเสียดายแต่ขุมกำลังของชลบุรีปีนี้ใหญ่ขึ้นนะผมมองว่าเดี๋ยวก็มีนักเตะมาทดแทนแล้วกันและชลบุรี FC นัดหน้าไปเยือนขอนแก่นถ้ายังรักษามาตรฐานได้มีโอกาสเก็บ3แต้มและนำจ่าฝูงได้ต่อไปอีกเรียกว่าตอนนี้แฟนบอลชลบุรี FC มีความสุขกับการดูฟุตบอลจริงๆนะครับอ่ะนี่ก็เป็นฟุตบอลไทยลีกที่มาพูดคุยกันก็ได้ดูประมาณเนี้ย2คู่แล้วกันเพราะว่าต้องติดตามอย่างอื่นด้วยช่วงนี้นะสำหรับผมก็ให้กำลังใจนักฟุตบอลไทยแล้วก็การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกกันได้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับดีสตาร์ช่วยได้ใครตาไม่สู้แสงตาพร่ามัวมองไม่ชัดต้อลมต้อกระจกต้อหินเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆสามารถรับประทานดีสตาร์ได้ทุกวันวันละ2แคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวกนะครับ โปรโมชั่นตลอดเดือนตุลาคม ซื้อ 1 กล่อง 600 บาท ซื้อ 2 กล่อง 1,200 บาท แถมฟรีทันที 1 กล่อง ซื้อ 4 กล่อง 2,400 บาท แถมฟรีทันที 3 กล่อง สั่งซื้อได้ที่ call center เพชรอดิศร 0894181818 หรือทาง Line @pas18 นะครับ รวมไปถึงใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์สะดวกแถมอร่อย เกรเน่กาโนล่าบาพัตตอบโจทย์อย่างมาก ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น มีประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม 5 กรัมเพียงแค่ 70 แคลเท่านั้น มี 2 รสชาติให้เลือก รสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ และรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่ 12 บาท ซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขา นอกจากนี้พิเศษสุดๆ ยังมีของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่ เป็นหมอนรองคอพี่กล้อง และแก้วน้องสุด cute รับฟรีไปเลย เพียงซื้อสินค้าเกรนเน่ครบ 300 บาท สามารถรวมใบเสร็จ 7-Eleven ออนไลน์ มาแลกได้ทางเพจเกรนเน่นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อน สวัสดีครับ